สวัสดีนะคะ เพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พามาชมบอนสีค่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่เป็นบอนฮกหลงนะคะ นี่เป็นบอนนกกระทาค่ะ นี่ปลูกแล้วรวยนะคะ บอนฮกหลงแพร่มากเลยนะคะ จากตอนแรกมี2ต้นนะคะ นี่บอนสาวน้อยปะแป้งค่ะ อันนี้เป็นเล็บครุฑนะคะ แล้วก็นี่เป็น ออมไหลมาค่ะ กับพลูด่างนะคะ นี่ค่ะเป็นเงินไหลมานะคะ แล้วก็เป็นเฟิร์นนะคะ สวยนะคะเฟิร์น นี่ออกดอกแล้วนะคะ สวยงามมากนะคะ เสน่ห์จันทร์ค่ะ แล้วก็อีกหลายหลายชนิดนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศอีกหลายชนิดนะคะ เชิญเพื่อนๆรับชมนะคะ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆและ FC ทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากเพื่อนๆและ FC ชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ Thanks for watching. See you again. คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย